คือคนเข้ามาดูแลหรือบูรณะก็มีเหตุหมดไม่สามารถอยู่ต่อได้ค่ะ ตรงนี้มันเป็นเมืองลับแลด้วย
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
3ตัวตรงๆเลยไหม วันนี้ location ค่อนข้าง ใหญ่มากเลยเดี๋ยวหวัดดีพี่เขาก่อนพี่สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ะ
พี่ชื่ออะไรนะจ๊ะ
จ้า ชื่อพี่สายจ้า
พี่สายพักอาศัยอยู่แถวนี้หรือว่า
แถวนี้ ติดกับวัดเลย ตรงนี้ก็คือเขาสร้างแต่ว่ามันไม่มีการพัฒนาต่อเนื่อง มันคงจะเป็นแรงเพศหรือแรงอาถรรพ์อะไรไม่รู้ คือคนเข้ามาดูแลหรือบูรณะก็มีเหตุหมดไม่สามารถอยู่ต่อได้ค่ะ เป็นที่พักนักรบเก่า ตรงนี้มันเป็นเมืองลับแลด้วย เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณเนี่ยมันก็มีวันดีคืนดีเนี่ยก็จะมีผีเปรตหรืออะไรเงี้ยเขามาขอส่วนบุญส่วนกุศล
ไม่แน่ใจนะว่าเราจะเดินได้ครบทั้งสถานที่หรือเปล่า
อืม
นะครับ200กว่าไร่อ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปอะค่ะที่
โอ้
ทุกคนนะที่ว่าเขาสร้างไว้อุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
มองไปจน ยังไม่สุดเลยนะ
ถ้าพูดถึงพระพุทธรูปเนี่ยเขาจะสร้างเท่าพศ
นี่
ถ้าผมเห็นไม่ผิด2521เหรอพระพุทธรูปนี้ มี code run number นะครับเลข132เป็นเลขไทย
ที่พี่ทรายบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักรบและมีนักรบเสียชีวิตในบริเวณนี้
เขาเรียกว่าไปรบมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เกิดทุกสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตแล้วก็เขาก็ มาทำพิธีการปนกิจส่วนใหญ่จะเผาเป็นประเพณีเผากองฟอนอะ
เคยมีไหมคะคนที่ขโมยของของวัดไปอย่างเช่นที่เมื่อกี้
มี
พี่ทรายบอกว่าที่เนี่ยเคยมีกรุสมบัติที่ฝังไว้อยู่ด้วย
วันดีคืนดีจะลอยขึ้นมาแต่ว่าคนน่ะไม่สามารถเอาไปได้เพราะว่าเขาจะเห็นว่าสมบัตินั้นลอยมาทีนี้เขาก็พยายามตามเพื่อไปขุดไปอะไรก็จะไม่เจอ
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ไม่ใช่พระพุทธจารย์โตใช่ไหม ใช่ไหม
แสดงว่าคนที่เอาพระมาไว้ตรงนี้มีหลายแบบมีหลายไซส์
ใช่ ค่ะ
ตัวเลขที่พอจะประเมินได้นะครับว่า พระพุทธรูป จะมี ปีที่ต่างกันผมเห็นอยู่2เลขที่แบบสลับกันอยู่อย่างเงี้ย คือ21และ27ตรงนี้เราสุดแล้วอ่ะ เฮ้ยยังว่ะ
ไม่
ยัง
ยังว่ะ
สุดมียันนู่นนะคะ
จุดที่เฮี้ยนที่สุดในวิหารนี้คือจุดไหนจุดนี้หรือเปล่าคะ
ก็จุดนี้แหละบริเวณนี้แหละเพราะว่ามันประตูตรงกันในส่วนของตรงนี้ก็ได้ทำพิธีการ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่พิธีกรรมต่างๆก็ค่อนข้างเยอะ
เส้นขาวๆที่อยู่รอบๆเนี้ยรอบๆวิหารอันเนี้ยพี่โตบอกว่าเป็นสายสิญจน์นะพี่ทรายในศาลานี้หรือเปล่าที่บอกว่า วันดีคืนดีจะได้ยินเสียงดนตรีไทย
ใช่ในศาลานี้แล้วก็บริเวณส่วนของตรงกลางก็จะมีเสียงดนตรีปีพาทรัตพลจะมาแล้วก็เขาจะได้ยินกันแต่ส่วนใหญ่
เดี๋ยววันนี้เราไปขอเลขกันตรงสี่แยกตรงนั้นก็เป็นปิงปองเหมือนเดิมที่ลูกค้าชอบนะคะ
มาเรามาลุยกันดูนะฮะว่า 16 กรกฎาคม 68 นี้ 3 ตัวตรงๆเลยไหม เบอร์ที่ 1 ครับ เบอร์ที่ 2 ครับ
อุ้ย
ลูกสุดท้ายขอให้เป็นลูกที่ รวมกันได้ 3 ตัว ตรงๆเลยนะ
โอ้ย เฮ้ยพี่อาร์ต
ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มันต้องมีสักวันแหละครับ ที่เป็นของลูกค้า ถ้าชอบแล้วก็เข้าไปที่นก plus นะครับ จะแอปก็ได้ จะไลน์ก็ดีครับ มันซื้อง่ายหมดแล้วฮะ เข้าไปพิมพ์นะฮะที่ไลน์นะครับ @lotteryplus เป็นภาษาอังกฤษนะครับ @lotteryplus นะครับ ขอเตือนกันต่อ ช่วงนี้ระบาดหนักมากนะครับ ลูกค้าเห็นโฆษณาของเราอย่าเพิ่งเชื่อนะ ว่ามันเป็นเพจจริง เข้าไปถามก่อน เข้าไปดูก่อนนะครับ ของเราดูง่ายๆนะฮะที่หน้าโปรไฟล์ของเราจะมีติ๊กสีฟ้า ดูให้ดีนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านโชคดีนะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เมื่อกี้ถ่ายอยู่ไงก็ใส่หูฟังใช่ปะ ได้ยินเสียงคนทำเพลงแบบ อะไรสักอย่าง ได้ยินมาจากลึกสุดแต่เราไม่ได้เข้าไป
แล้วพี่ตัวได้ยินอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงหวีดหวีดอะ วีดวีด
ยังไง
เสียงเหมือนเป็ดอะเหรอ
เสียงเหมือนไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินเสียงเป็ดหรอกแต่ว่าทุกครั้งอะที่ไปถ่ายรายการกับพี่วี่อะตามพวกสุสานอะมันก็จะมีเสียงแบบเนี้ยเสียงมันจะแหลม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 มาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เสียงแหลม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 แบบ
ไม่เหรอ
มาบนบนเงี้ย
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง